เอาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลธรรมสอนครับ
ผมนายภูสวัสดิ์คำโพครับ
ผมสถาวรนายสถาวรรูปงามครับ ผมนายปุญญพัฒน์พงศ์พิลาครับ
วันนี้เราก็จะมาฝึกทักษะ พื้นฐานกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ การรับลูกด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ ตัวอย่างครับ ต่อครับ จุดที่ใช้ในการรับลูกตะกร้อนะครับ จะใช้ข้างเท้าด้านในนะครับ ตรงนี้ ตั้งเป็นมุมย่อเล็กน้อย ให้ขนานกับพื้น เพื่อเดาะตะกร้อนะครับ ทักษะนี้จะช่วยในการ ฝึก พื้นฐานการรับลูกให้แน่นขึ้น และดีขึ้นนะครับ เวลาเล่นก็จะ เปิดลูกได้ รับลูกได้ แล้วก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นครับ ครับ การฝึก พื้นฐานตะกร้อมีหลายวิธีนะครับ นี่เป็นวิธียกตัวอย่างนะครับ คือการเดาะกับเพื่อนนะครับ เป็นการเดาะ ส่งไปส่งมานะครับ ไปดูเลยครับ สรุปนะครับ การฝึกพื้นฐานเซปักตะกร้อครั้งนี้ ฝึกเพื่อช่วยในการรับลูกให้ได้ดีขึ้น และพื้นฐานได้แน่นขึ้น เวลารับลูกเสิร์ฟจะรับได้ง่ายขึ้น พวกเราทั้งหมดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ